บอย ปกรณ์โพสต์ข้อคิดความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่ไหงคนบอกเกือบซึ้งแล้วเชียว ขึ้นชื่อว่าเป็นเกรียนตัวพ่อของวงการบันเทิงไทยครับสำหรับพระเอกเครางาม อย่างบอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ครับ เมื่อเจ้าตัวชอบถ่ายรูปและโพสต์ข้อความเกรียนๆครับชวนให้แฟนคลับได้หัวเราะอยู่เสมอ ล่าสุดครับพระเอกหนุ่มทำเอาบรรดาแฟนคลับครับที่ติดตามมากกว่า 7 ล้านคน ต้องแปลกใจด้วยการโพสต์ภาพสุดละมุนของตัวเอง ซึ่งมีข้อความบรรจุอยู่ในภาพ แต่เคลิ้มอยู่ได้ไม่นานครับก็ถึงกับปล่อยกากแทบไม่ทัน เนื่องจากข้อความที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นข้อคิดจากหนุ่มบอยนั้น เขียนเอาไว้ว่า ความสุขที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของผมคือ การได้เข้าห้องน้ำที่มีที่ฉี่ตูด ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์พร้อมแคปชั่นว่าจากหนังสือเล่มหนึ่งแฮชแท็กเล่มไหนฟะ 555แฮชแท็กแต่มันสุขจริงๆ เรียกว่าแฟนคลับทั้งขำทั้งเคืองกันยกใหญ่ครับ เพราะอุตส่าห์ตั้งใจอ่านข้อคิดของหนุ่มบอย ปกรณ์กันเลยทีเดียว แต่ดันมาหักมุกตอนจบซะนี่ครับ ไม่เว้นแม้แต่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเองครับที่ทนไม่ไหว ถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์บอกลูกชายว่า บอย แม่ตั้งใจอ่านเลย โถ่เอ้ยแฮชแท็กสาระมากมาย เป็นเขาเลยครับกับหนุ่มคนนี้ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ